สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาดูแนวทางการ ปลดล็อคซิมกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะใส่ซิมต่างค่ายเข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ แล้วมันจะถาม NCK code นะครับ คือโค้ดปลดล็อคซิมนะครับ ตัวนี้ ถ้าบางเครื่องนะครับ ถ้าบางเครื่องไม่ถาม ตัวโค้ดตัวนี้รหัสตัวนี้เราจะต้องเอามือถือนะครับ ไปเสียบกับคอมก่อนนะครับ เพื่อให้คอมมัน read ตัวโค้ดออกมานะครับ แล้วค่อยเอามากรอกนะครับ ตัวนี้มันจะไม่ใช่แบบว่ารูปแบบการซื้อโค้ดแล้วเอามาปลดเลยนะครับ มันจะเป็นรูปแบบเราจะต้องเอามือถือไปต่อกับคอมมาก่อนนะครับ แล้วมันจะมีโค้ดออกมานะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับบางเครื่องที่เป็นบิวสูงๆที่เป็น Android 10 ขึ้นไป มันจะไม่ถามโค้ดนะครับ อาจจะมีเทคนิคการ flash down หรือว่า change CSC นะครับ แต่นะครับ ถ้าไม่อยากแฟลชนะครับ บางเครื่องที่มันติดสถานะ KG มันจะ flash ROM ไม่เข้านะครับ flash ROM ข้ามโซนไม่เข้า ทีนี้ เทคนิค มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ 6 4 7 6 5 2เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตดูโค้ดแป๊บนึง มันจะเป็นโค้ดนี้ครับ กดสี่เหลี่ยมก่อน sharp นะครับ 7 4 7 4 6 5 6 2 5 อย่างนี้นะครับ ดอกจัน แล้วก็ใส่ 638 638 กดดอกจันนะครับ อย่างนี้สี่เหลี่ยมสำหรับเครื่องที่ไม่ขึ้นถามนะครับ ไม่ถามโค้ด ใช้บั๊กอย่างนี้นะครับ บั๊กเข้ามา เลี่ยงการ flash down นะครับบางเครื่องแฟลชไม่เข้ามันติด KG นะครับ สำหรับเครื่องแฟลชเข้าก็ ใส่ซิมเข้าไปนะครับ สำหรับเครื่องที่ถาม NCK code อยู่แล้วนะครับ ใส่ซิมเข้าไปแล้วก็เอามากรอกได้เลยครับ อันนี้ผมจะกรอกอย่างนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวทดลองกรอกมั่วให้ดูก่อน ถ้ากรอกมั่วอย่างนี้นะครับ แล้วกดปลดล็อก มันจะขึ้นว่าปลดล็อกเครือข่ายไม่สำเร็จนะครับ อย่างนี้ไม่สำเร็จ ถ้ากรอกถูกมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ กดปลดล็อกนะครับ อันนี้ถ้าเดารหัสเล่นบ่อยๆนะ มันจะเป็นอย่างนี้1 2 3อ๋อ ผมใส่ผิดนะครับ โทษที รหัสตัวนี้นะครับ ผมไม่แนะนำให้เรามากดกรอกเล่นนะครับ ถ้ากดเล่นกรอกไปบ่อยๆนะครับ เวลาเอารหัสแท้จริงมาใส่มันจะไม่ปลดนะครับสำหรับบางเครื่องที่เจอมานะครับ ถ้ากรอกถูกมันจะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมกรอกให้ดูใหม่นะครับ เดี๋ยวลบออกก่อน มันอาจจะดูเป็นรหัสง่ายๆนะครับ แต่รหัสตัวนี้มันจะต้องเจนออกจากเครื่องก่อนนะครับ มันถึงจะมีผล เวลาเรากดปลดล็อกได้มันจะเป็นประมาณนี้ครับ ปลดล็อกเครือข่ายสำเร็จนะครับ แล้วหน้าจอมือถือจะ drop เข้าไป แล้วก็ตัวซิมจะมีสัญญาณขึ้นทันทีนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้เลย โอเค คลิปนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ สำหรับบางคนไม่ขึ้นก็ใส่โค้ดนี้เข้าไปครับ โค้ดที่พากด มาข้างต้นนะครับ